สวัสดีครับ สาระพันคลิป มีคอมเมนต์เข้ามาอยากดู วงจร ไฟชาร์จนะครับ ของ คาวาซากินะครับ ซึ่งไม่ซับซ้อนอะไรนะครับ ก็ดูเป็นพื้นฐานแล้วก็จะไป รุ่นอื่น รุ่นอื่นค่ายอื่นด้วยนะครับ ไฟชาร์จ ไฟจุดระเบิด สลับกันไปนะครับ วงจรจุดระเบิด คาวาซากิ KR หนึ่งร้อยห้าสิบ SSE นะครับ นี่นะครับวงจรง่ายๆ นะครับคาวาก็เขียนง่ายๆมาให้เราเห็นก็คือ เป็นสองวงจรนะครับ วงจรไฟชาร์จนะครับ กับวงจรแสงสว่าง อันนี้ขดลวดนะครับ ขดลวดแบบนี้ นะครับ เมื่ออครอบอยู่ข้างในล้อแม่เหล็กเมื่อแม่เหล็กนะครับ เนี่ยก็จะอยู่แบบอย่างเงี้ย ข้างใน ล้อแม่เหล็กตัดผ่านขดลวดนะครับขดลวด ลวดทองแดงพันรอบเด็กเหล็กอ่อนนะครับ ลักษณะการพันสลับกันไปกันมานะครับ พัน พันขดนี้ไปด้านนี้เต็มปุ๊บมาด้านนี้สลับนะครับ แบบนี้ เต็ม ได้ครบจำนวนรอบที่คำนวณออกแบบนะครับ วิศวกรออกแบบ พันสลับด้านไปเรื่อยๆนะครับ รถรุ่น ใหม่ๆไม่ใช่ใหม่ครับก็นานแล้วแต่ว่าก็ออกแบบคอยแบบนี้ นะครับเท่าทุกวันนี้ ไม่เป็นมัดข้าวต้มเหมือนก่อนนะครับ รุ่นใหม่ๆก็ใส่รายละเอียดมากกว่านี้ถี่กว่านี้เยอะกว่านี้จำนวนรอบนะครับคำนวณ คาวาซากิ แยกนะครับแยก แปลงไฟคือ rectifier นะครับ ตัดไฟนะครับ drop ไฟก็คือ regulator นะครับ เพื่อไม่ให้หลอดมันขาดนะครับแต่คาวาซากิแยก ใช้เพียงไดโอดตัวเดียวนะครับ กั้น คัดเอา แยกไฟนะครับ จากกระแสสลับที่ผลิตจากล้อแม่เหล็กนะครับแมกนีโตนะครับหมุนรอบตัดผ่านขดลวดแบบเมื่อกี้นะครับ ก็ ปลายขดลวดก็จะลงกราว ลงโครงนะครับ เป็นขั้วลบนะครับ อ พอมาถึงตรงนี้นะครับสายไฟที่ขึ้นมาคือ P สีชมพูนะครับ พิงค์นะครับ ผ่านไดโอดเรียงกระแสนะครับ ไดโอดก็คือ ให้กระแสไฟ ผ่านได้ ทางเดียวนะครับ ถ้าถ้าผ่านด้านนี้เป็นไฟบวกนะครับ แต่ถ้าย้อนกลับ ไฟลบผ่านไม่ได้นะครับ คัดเอาแต่ไฟบวกมานะครับแล้วก็ไปชาร์จลงแบต ชาร์จลงแบต ไม่มีการตัดไฟเลยไม่มีไม่ไม่ไม่กลัว overload overcharge เลยนะครับ รุ่นก่อนนะครับก็คือ คำนวณรอบขดลวดเอานะครับ จำนวนรอบที่เหมาะสม นะครับผลิตไฟฟ้ากระแสสลับขึ้นมาผ่านไดโอดอันนี้คือสัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์เป็นแบบนี้ก็คือ ก็จะคัดเอาแต่ไฟบวกไฟลบผ่านไม่ได้นะครับไฟบวกวิ่งผ่านแล้วก็ผ่านฟิวส์ ชาร์จลงแบต แบตไม่มีไฟเบื้องต้นดู ฟิวส์ ฟิวส์ตัวนี้สิบแอมป์สิบห้าแอมป์ก็แล้วแต่นะครับไม่เกินนี้ลดรุ่นก่อนนะครับ ฟิวส์ ฟิวส์ขาดมันก็ไปไม่ได้นะครับไฟนะครับ เหมือนกันนะครับพอมีไฟประจุเต็มก็คายประจุออกมาแบตเตอรี่นะครับก็เอาไปใช้งานด้วยนะครับแต่เขาไม่โชว์ไม่วาดให้ดู อันนี้วาดวงจรไฟชาร์จให้ดูนะครับ ผมก็เลยเสริมนิดหน่อยนะครับ สัญลักษณ์นะครับเมื่อกี้นี่คือไดโอดแบบนี้นะครับ ก็จะ ผมก็เก็บมาให้ดูตัวอย่างสักตัวสองตัวนะครับ อันนี้ไดโอด มันเป็นสารกึ่งตัวนำนะครับ ข้างใน นะครับมีถ้าเป็นตัวนี้มีแถบขาวๆอย่างนี้ก็จะวางสัญลักษณ์ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าวางกลับด้านแบบนี้ ไม่ใช่นะครับ เวลาวัดไฟ ก็จะใช้มัลติมิเตอร์นะครับ วัดไฟก็จะต้องวิ่งผ่านได้ทางเดียวโดยการวัดความต้านทานนะครับตั้ง range เป็น โอห์มนะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างครับ มีหลายแบบนะครับ อันนี้แบบทน กระแสเยอะๆนะครับของไดชาร์จรถยนต์นะครับเก็บมาเผื่อได้ใช้ประโยชน์นะครับแปลงไฟ ตัวเล็ก ตัวเล็กลงไปก็ทนไฟได้น้อย ตามขนาดนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ขีดขาวๆอยู่ด้านหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะวัดให้ดู ผมก็ได้วาดลักษณะไฟนะครับ แบบนี้ ไฟกระแสสลับ เอ ซี ที่ผลิตขึ้นมาจากล้อแม่เหล็กก็จะเป็นเวฟเป็นคลื่นแบบนี้นะครับ ขึ้นลงแบบนี้เอาเส้นกลางผ่าแยก ข้างบนเป็นไฟบวกข้างล่างเป็นไฟลบนะครับ ก็มันก็จะสลับกันมาแบบนี้ บวกมั่งลบมั่งบวกมั่งสลับกันมานะครับ อพอแปลงเป็นกระแสตรงแล้ว ดี ซี นะครับอันนี้ เอ ซี อันนี้ ดี ซี สัญลักษณ์ก็เราก็จะ วาดทำนองนี้นะครับแบบนี้ ก็คือ จะจะกรองแต่ไฟบวกนะครับแล้วไฟลบไปไหนล่ะ ไฟลบถ้าอยู่ดูตามวงจรนะครับ อีกด้านหนึ่งลง กราวนี่ครับมันก็จะต่อโยงมาหาขั้วลบแบตเตอรี่เหมือนกัน ขั้วลบแบตเตอรี่ต้องไปต่อลงโครงรถด้วยนะครับ บวกเมื่อไปด้านนี้ไม่ได้ชาร์จลงขั้วบวกไม่ได้มันก็จะอ้อม ขั้วลบก็จะวิ่งหากันเองนะครับไม่ต้องแปลงนะครับไม่ต้องผ่านไดโอด แบบนี้นะครับเดี๋ยววัดไดโอดให้ดูนะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นก็จะ รวมอยู่ใน แผ่นชาร์จนะครับ แต่รุ่นนี้นะครับ แยกไดโอดออกมาเลยมีสองขาสองขั้วนะครับ ตั้งมัลติมิเตอร์ นะครับ นี่นะครับ เราก็จะตั้งมัลติมิเตอร์มาที่ วัด ความต้านทานนะครับ ก็จะมีให้เลือก selector ให้เลือก คูณหนึ่งคูณสิบคูณ หนึ่ง เค คูณ สิบ เค ก็ว่าไปหรือเอาแบบมีเสียง นะครับ เราไม่เอาค่ามันนะครับแต่ว่าก็จะเสริมเข้าไปหน่อยก็คือเอกสารเขาบอกว่า ถ้าค่าความต้านทานที่มัลติมิเตอร์วัดได้ไม่เท่ากันทุกตัวนะครับ แต่ค่าที่อ่านได้จะอยู่ในช่วงหนึ่งในสามของสเกลโอห์มนะครับ บางทีมันไดโอดมันมีความต้านทานนะครับแต่เขาออกแบบมาแล้วนะครับก็ไปซื้อ เดิมๆมานะครับแต่ถ้าอยู่ระหว่างซ่อมเราก็จะวัดนะครับ วัดแบบนี้เลยเหมือนกันนะครับ เราอาจจะเอาคูณคูณสิบได้นะครับคูณสิบ เช็คมิเตอร์พร้อมใช้งานนะครับเพื่อ zero โอห์มนะครับ ก็จะมีตัวปรับ zero นะครับ zero adjust อยู่ตรงนี้นะครับ ปรับให้มันศูนย์กรณีต้องการอ่านค่าละเอียดนะครับ หรือใช้ดิจิตอลมิเตอร์ก็ได้นะครับ จับไดโอดขึ้นมานะครับ เอาแบบง่ายๆเลยไม่ต้องไปสนใจนะครับให้มันขึ้นข้างเดียวโดยการสลับขั้ว มิเตอร์มีสีแดงกับสีดำเนี่ยบวกลบนะครับ จับด้านนี้นะครับแตะดูนะครับ อย่าให้ผ่านมือมือจับได้ด้านเดียวนะครับเดี๋ยวผ่านตัวเรานะครับไฟผ่านตัวเรา เดี๋ยวมิเตอร์เข็มขึ้นหลอกนะครับด้านนี้ปล่อยอิสระนะครับแตะ เห็นไหมครับ ไม่ขึ้นเข็มไม่ขึ้นนะครับ สลับ สลับมิด ไดโอดนะครับก็คือเนี่ยแม่ สลับด้านนะครับ แตะดู นี่ครับก็คือใช้งานได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีค่าความต้านทานโชว์ให้เห็นเราก็อาจจะไม่ต้องสนใจก็คือประมาณนี้หนึ่งในสามของสเกลนี้นะครับ ใช้ได้นะครับ ถ้าขึ้นสองด้านก็คือ ตัวไดโอด สารกึ่งตัวนำในพังทลายนะครับเชื่อมต่อหากันอย่างนี้เรียงกระแสไม่ได้นะครับไฟลบก็ไปด้วยนะครับเราจะเอาแต่ไฟบวก วัดได้อย่างนี้ปึ๊บ ถ้าวัดได้อย่างนี้เอา ขั้วมิเตอร์เป็นหลักก็คือแดงบวกเนี่ย เอาด้านนี้นะครับ ไปต่อลงแบตเตอรี่ ขั้วบวกนะครับ ไฟเข้าด้านนี้ นะครับไฟเข้าด้านนี้ออกด้านนี้นะครับ เฉพาะไฟบวกนะครับ ก็จะวิ่งผ่านได้นะครับ ไปต่อเข้า แบตเตอรี่ได้เลย ไม่มีการโหลดใดๆหน้าตาของอุปกรณ์ตัวนี้มีแค่รูปภาพให้เห็นนะครับ มีแค่รูปภาพให้เห็นเดี๋ยวดูนะครับ นี่นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ เสียบอยู่แบบนี้ตัวดำๆมีมีสองขั้วนะครับอยู่แถวแถวใต้ถังน้ำมันนะครับติดตั้งอยู่ใต้ถังน้ำมัน KR หนึ่งร้อยห้าสิบ SSE นะครับ มาดูสีสายไฟอีกครั้งหนึ่งครับ นี่นะครับ ที่ขึ้นมาจากล้อแม่เหล็กก็คือสีชมพูนะครับ ผ่านไดโอดนะครับ rectifier นะครับ ภาษาอังกฤษ rectifier เรียงกระแสก็ไปชาร์จลงแบตเลยตรงๆเลยนะครับ ส่วนสายสีเหลืองเป็นไฟแสงสว่างนะครับคาวานะครับ ส่วนมากก็ใช้สีเหลืองเป็นแสงสว่างทุกเกือบทุกค่ายเลยนะครับ ไปนี่นะครับ ผ่านสวิตช์ เปิดปิด เปิดปิดไฟอยู่แฮนด์ข้างขวานะครับ เหมือนสวิตช์ไฟบ้านนะครับ ต่อปุ๊บ นะครับ ก็จะไปแยกเลย ไปใช้ไหนมั่งล่ะ นะครับ หลอดไฟท้าย หลอดไฟหน้าปัด เรือนไม้นะครับ หลอดไฟหน้านะครับ แต่หลอดไฟหน้ามีสองไส้อยู่ในหลอดเดียวกัน ก็จะต่อแยกสูงต่ำเฉยๆ แล้วก็ลงกราวร่วมทุกหลอดก็สว่างนั่นเอง แต่สามแยกตรงนี้ก็จะมี regulator มาช่วยนะครับ ตัด กรณีรอบเครื่องสูงๆนี่ไฟออกมาเยอะ ไฟฟ้าเขารู้นิสัยไฟฟ้าชอบไปที่สะดวกนะครับ ไฟเยอะเกินเนี่ยก็จะวิ่งมาผ่านตัว regulator ลง ground นะครับ เพื่อจะคัดไฟให้ไปไม่มากนะครับ ประมาณ สิบสาม สิบสี่ โวลต์เต็มที่นะครับ ไม่ให้หลอดมันขาดนะครับ ถ้าหลอดขาดบ่อยไฟไม่สว่างนะครับ ไม่สว่างก็คือ regulator ตัดเยอะเกินนะครับ หลอดขาดบ่อยก็คือไม่ยอมตัดเลยนะครับ ก็คือเปลี่ยน regulator regulator ติดตั้งอยู่ตรงไหน ของรุ่นนี้นะครับ ก็น่าจะอยู่ใกล้ๆกันนะครับ แถวถังใต้ถังน้ำมันนะครับ ประมาณนี้ครับ ไฟชาร์จของคาวาซากิ KR หนึ่งร้อยห้าสิบ SSE นะครับ อาจจะเหมือนรุ่นอื่น เดี๋ยวถ้าเหมือนก็ไม่ต้องลงนะครับ ก็ทำแบบหลักการง่ายๆนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับไฟชาร์จขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวสลับวงจรจุดระเบิด พร้อมไฟชาร์จและก็แสงสว่างไปนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ